สวัสดีนะครับ อยู่กับผมนะครับพี่สันคนโคกรถไถทองคำนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ ไม่ได้มีอะไรเหมือนเดิม <laughs> แค่จะมาลองว่า สายพานยาวนะครับ ตอนนี้ผมใช้เบอร์ 300ถ้าใช้สายพานแล้วไอ้สายพานยาวแล้วนะครับ มันจะประหยัดน้ำมันขึ้นดีกว่าเดิมจริงหรือเปล่านะครับ ก็อันนี้ผมก็ยังไม่รู้นะ แต่ว่าผมก็น่าเดาๆก็ว่าน่าจะเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ายังไงผมก็ไม่ได้ลองอยู่ดีนะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูดีกว่านะครับ ก็ผมก็ใช้สายพานของจระเข้ลูกโลกนะครับ ข้อดีของสายพานยาวก็คือไม่ต้องตั้งสายพานเข่งไปนะครับ ตั้งหย่อนๆแบบนี้นะครับ ก็ดีแล้วก็ข้อเหวี่ยงของเราก็ จะได้ไม่ต้องทำงานหนักหนักเนาะไอ้ลูกปืนนะครับ แล้วก็ติดตั้งง่ายนะครับผมว่ามันติดตั้งง่ายกว่าสายพานสั้นเมื่อกี้นี้ใช้ผมใช้เบอร์120นะครับ นี่ อันนี้ก็ของจระเข้เหมือนกันนะครับ ก็เหมือนเดิมเดี๋ยวผมจะมาทดลองด้วยการเติมน้ำมันให้มันเต็มถังไปเลยนะครับ โอ้น้ำมันแห้งยังไม่ได้เติม เดี๋ยวดูก่อน แล้วผมจะเติมให้มันเต็มนะครับ จะไม่เต็มไปเลย หกหก โอ้เดี๋ยวผมเติมดีๆก่อนน้ำมันยิ่งจะแพงอยู่ โอเคนะครับ เต็มแบบนี้เลยนะ ปิดฝาก่อน เดี๋ยวน้ำมันหกหมด <laughs> รู้สึกว่าคราวที่แล้วผมทำสถิติไว้อยู่ที่ประมาณ เท่าไหร่ว่า 7.5 ลิตรประมาณ 7.5 ลิตรนะครับ ก็ลองหาร 24 ดูว่ามันตกเท่าไหร่นะผมก็ลืมๆนะครับ แล้วผมดูนาฬิกาก่อน โอเคบ่าย3 15.15 นาฬิกานะครับ เมื่อกี้นี้ผมได้ชั่วโมงละ0จุด เดี๋ยว นี่นะครับผมเอา 7.5 ลิตรหารด้วย 24 ก็ประมาณชั่วโมงละ 0.29 นะครับ 0.29 ก็เป็นคูโบต้าก็ 9 แรง ก็ตัวนั้นรู้สึกว่าจะประมาณ 0.33 เนาะก็ประหยัดมาประมาณวันละลิตรกว่านะครับ เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวดูสายพานยาวนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะว่ามันจะประหยัดกว่าเดิมหรือเปล่านะเพราะว่ามีบางคนบอกว่ามันเบาเครื่องดีนะครับ ถ้าเบาเครื่องดีผมก็ว่ามันน่าจะประหยัด ด้วยกันนะครับผม ก็สั่งสายพานจระเข้ลูกโลกได้ที่เพจ Facebook สายพานจระเข้ลูกโลกนะครับตาม Shopee Lazada หรือร้านค้าทั่วไปนะครับหรือว่าจะสั่งกับพี่สันก็ได้นะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็เช้าวันใหม่แล้วนะครับ 7:15 เอ้ย 7:11 แต่เช้าเกิน ผมยังไม่ได้เติมน้ำมันสักครั้งนะครับตั้งแต่เมื่อวานตอนบ่าย 3นะครับก็ผมเติมน้ำมันเต็มเนาะ ก็จะกลับว่าผ่านมาประมาณ14-15 ชั่วโมง น่าจะประมาณนี้นะ น้ำมันก็ยังไม่ได้หลุดกองนะครับ ก็กลับว่าถือว่าประหยัดนะผมเติมน้ำมันก่อน นี่ผมเอาน้ำมันมา เมื่อคืนพี่สันนอนนานะครับต้องนอนเฝ้าถ้ามาอย่างนั้นเดี๋ยว หายนะเพราะว่าระบาดหนักมาก เผลอไม่ได้เลยนะหายกันเยอะ ประมาณ ยังไม่ถึง6 ลิตรดีนะครับ ถ้า6 ลิตรมันจะอยู่ตรงนี้นะครับผม มันประมาณ5 ลิตรครึ่งหน่อยๆ 5.7 ลิตร เดี๋ยวผมเติมน้ำมันก่อนนะครับ เติมมาเต็มแล้ว ก็ น่าจะหมดแล้วแหละแต่มันก็เหลือนิดนึงนะครับ เติมมาประมาณ 5.7 ลิตร โอ้ย เหลืออีกกี่ชั่วโมงเนี่ยอีกประมาณ 6 7 8 ประมาณ8 ชั่วโมง ก็จะครบนะครับก็จะครบบ่าย ครบ24 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวคอยดูว่ามันจะประหยัดกว่าเดิมจริงหรือเปล่านะผมเติมอันนี้เติมไปแล้ว 5.7 เนาะ 5.7 ลิตรนะครับเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวจะสรุปตอน บ่าย 3นะครับ ผมก็ให้ปุ๋ยไปอีก ข้าวโพดก็งามมากนะครับ โอเค15 15 15โอเคครบ24 ชั่วโมงเต็มนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุป เดี๋ยวผมเตรียมน้ำมันมานี่นะครับโอ้เกือบ5 ลิตรครึ่งเลย เอาเป็นว่าคร่าวๆก็แล้วกันนะครับก็ เมื่อวานนี้ก็ตีไปเลย6 ลิตร เอาหักอันนี้ใส่นิดนึงเนาะ6 ลิตรวันนี้5 ลิตร โอเค เดี๋ยวจะลองเติมดูนะว่า มันจะเป็นยังไงนะ มันจะประหยัดจริงหรือเปล่า อ่ะนี่นะครับ อันนี้คือผมเติมไปแค่ประมาณ 5.7 ลิตรเนาะเดี๋ยวผมจะเติมไปให้มันเต็มนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวปิดฝาก่อน ปิดฝาก่อน ไปเดี๋ยวไปดูน้ำมันกัน เราต้องหาที่ตั้งให้มัน เสมอเสมอหน่อยนะครับ เมื่อกี้นี้5 ลิตรกว่า เมื่อวานนี้6 ลิตร อันนี้5 ลิตรเนาะ ก็ตีไปเท่าไหร่วะเนี่ยเดี๋ยวผมคิดดูก่อนนะครับ เอารวมเลยทั้งสองกระติกนี้11 ลิตร 11 ลิตร ผมเติมไป1 ลิตร2 ลิตร 1 ลิตร2 ลิตร 2 ลิตรเนาะ แล้วก็ เมื่อวานนี้อีก6เป็น7เป็น8 8 ลิตรนะครับท่านผู้ชม 8 ลิตร ประมาณ 8 ลิตรหน่อยๆเอาผมตีให้ประมาณ 8.3 ประมาณ 8.3 นะครับ เดี๋ยวผมจะเอา 8.3 หารด้วย 24โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องเอา 24 หารด้วย 8.3 ก็ 2.89 น่าจะเท่าเดิมเนาะเพราะว่าอันนั้นผมลองมามันก็ 2.9 นะครับ ก็เท่ากับว่าไม่มีผลนะครับ มีผลนิดนึงที่ว่าเราใช้สายพานยาวนะครับ ผมนึกว่าแต่มันถ้าเกิดว่ามันจะได้สักประมาณ 2.87 ประมาณนี้มันก็น่าจะประหยัดขึ้นนะครับ แต่ว่าอันนี้ได้ 2.89 หรือประมาณ 2.9 ก็น่าจะเท่าเดิมนะครับ ใช้สะพานยาวก็หายสงสัยแล้วเนาะไม่ได้ประหยัดน้ำมันกว่าเดิมนะครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่า ลูกปืนข้อเหวี่ยงไม่ได้ทำงานหนักนะครับ เพราะว่าเราตั้งสายพานหย่อนได้ แล้วก็สายพานมันจะฟัดปึ๊บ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 มาแบบนี้นะครับ แล้วก็ติดตั้งง่ายเนาะ น่าจะมีส่วนในเรื่องนี้นะครับ ติดตั้งง่ายแล้วก็ ลูกปืนอาจจะต้องไม่ต้องทำงานหนัก แต่ว่าอัตราในการประหยัดน้ำมันก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้แตกต่างอะไรกันนะครับ โอ้ถือว่าได้ลองแล้วก็หายสงสัยเลยนะครับ โอ้วันนี้พิสันมานอนนะ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยววิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ